สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผมเพื่อนนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero นะครับสำหรับในคลิปนี้นี่คือรายการ ติวเข้มก่อนเทรดก่อนที่ไปห้องสอบแต่เรามาติวสักห้านาทีนะครับวันนี้ตลาดลงหนักมากนะฮะมันทำให้หุ้นที่ติดสแกนมีน้อยแต่มีหุ้นลิ่งเฉยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มดูไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับ ที่ติดมาตัวแรกคือ เค จี ไอ เค จี ไอ ตัวนี้เป็นการไล่ราคาแน่นอนนะครับแต่ผมบอกแล้วนะว่าหุ้นที่ขึ้นมาแรงๆอย่างเงี้ยเวลาที่เขาพักเขาจะพักไม่เกินสามวันนะครับก่อนหน้านี้เขาพักสามวัน ตรงนี้เขาพักวันเดียวนะฮะแล้ววันนี้ก็วิ่งไปต่อได้เลยนะครับแต่ถ้าเข้ามาไล่ก็จะไล่ราคานะครับแนวรับอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง หุ้น เอส เอฟ นะครับตรงนี้ เป็นโซนของการพักตัวเก็บของนะครับแนวรับอยู่ที่ หกจุดเก้า หุ้นสิริลิ่งไปแล้วนะฮะวันนี้วิ่งไปต่ออย่างแน่นอนน่าจะเปิดแก็บแล้วก็วิ่งต่อนะครับหุ้น Work นะครับก็ชุดนี้ แนวรับนะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดแปด ครับน่าจะมีการพักอยู่โซนนี้ก่อนที่จะหาจังหวะในการขึ้นต่อนะฮะแล้วก็ตัวสุดท้ายคือ เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ นี่จริงๆติดสแกนมาหลายรอบมากนะครับแล้วแต่ช่วงของเขาซึ่งช่วงล่าสุดก็มีจังหวะในการขึ้นพักทะลุให้เห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับล่าสุดก็เป็นการขึ้นพักทะลุที่ต้องเรียกว่าโอ้โหเบรกกรอบนี้เขาทำ all time high เลยไหมฮะ all time high นะครับเรียบร้อยนะครับก็ แนวต้านถัดไปก็น่าจะอยู่เป็นเลขกลมๆนะครับยี่สิบบาทนะครับและ performance ก็ดีพอสมควรใช้ได้เลยนะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดคนเองสามารถไปเฝ้าได้เลยนะครับแต่ตอนนี้ผมขอให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับหุ้นที่มีสภาพคล่องต่ำอาจจะมีการหล่นของราคาได้ค่อนข้างสูงนะเพราะว่า จำนวนการวางบิดนะมันน้อยนะครับก็ ระมัดระวังตัวตรงนี้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมไปพูดคุยกันต่อสำหรับเพื่อนๆที่ถามคำถามเข้ามานะครับแล้วก็ตอนนี้นะเรามีคอร์สหุ้นนะครับเปิดอยู่ทั้งหมดสองคอร์สนะครับที่เป็นคอร์สไลฟ์สดทั้งหมดนะครับมีคอร์สที่เป็นพื้นฐานการอ่านงบการเงินดูพื้นฐานกิจการนะครับคอร์สที่ชื่อว่าหุ้นเด้งเปลี่ยนชีวิตสอนโดยอาจารย์ภูมิอิสรภาพนะครับใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at Money Hero และอีกคอร์สหนึ่งที่กำลังจะเปิดเร็วๆนี้นะครับสำหรับมาราธอนสี่นะสิ้นสุดการรอคอยนะครับใครที่รอหรือว่าไม่ทันรุ่นสามนะครับก็สามารถเข้ามาสมัครได้ในรุ่นสี่นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เดิมนะฮะ ไลน์ at Money Hero ที่ขึ้นไว้อยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปทยอยตอบคำถามกันนะครับโชว์เสียทรงหรือยังทุนหนึ่งบาท อ่าไม่ได้เสียทรงขาขึ้นนะครับทุนหนึ่งบาทก็ ผมว่ารอได้นะจังหวะนี้รอได้ อยากทราบมุมมอง เซ็ต ห้าสิบ เซ็ต ห้าสิบ ที เฟก ตรงนี้นะครับของอาจารย์ออฟถ้าเป็นสมาชิกจะมีการอัปเดตให้ทุกวันพุธนะครับแล้วก็เนื่องด้วยตัวโปรแกรมที่ผมใช้ไม่สามารถเปิดตัวเซ็ตห้าสิบได้ผมก็จะขอข้ามคำถามนี้ไปแล้วกันนะครับสวัสดีครับบุ๊กวันนี้ปิดแดงยาวเป็นสัญญาณที่ไม่ดีเดี๋ยว แล้วที่ขึ้นมาเนี่ยที่เขาขึ้นมา ไม่ไม่ได้เป็นข้อดีอะไรเลยแหละครับนะฮะเนื่องไหมเวลาซื้อหุ้นเนี่ยอย่าคิดว่ามันขึ้นได้อย่างเดียวนะครับเวลาที่มันพักตัวเนี่ยมันก็จะพักตัวลงหนักแบบนี้และมันลงมาที่แนวรับนะครับ ศูนย์จุดแปดห้า พอดีพอดีเลยนะก็จุด stop loss นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง นะครับถ้าหลุดตรงนี้ก็จะเสียทรงขาขึ้น ขอแนวโน้มเกียรติครับทุน ศูนย์จุดหกสี่ เกียรตินี้น่าจะ โอ้โหเสียทรงขาขึ้นแล้วนะครับเขาหลุดโลลงมาแล้วก็หลุดมาแบบต่ำกว่า ศูนย์จุดหกสี่ ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแนวรับอีกแนวหนึ่งอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสี่ เลย วี แอล cut loss ได้หรือยังครับทุน สองจุดเก้าเจ็ด cut loss ได้แล้วครับผมจริงๆไม่ต้อง <laughs> คือถ้าถามคำถามนี้ผมก็จะตอบช้าไปหนึ่งวันถูกไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันหลุดแนว stop loss แล้วนะครับยังไงก็ต้อง cut ออกมา ไอ เอ็ม เอส เสียทรงหรือยังครับทุน ห้าจุดเก้า ถือว่าเสียทรงครับ stop loss คือ ห้าจุดสอง นะครับ เอช เอฟ ที ทุน เจ็ดจุดศูนย์หก cut เลยไหม ต้อง cut แล้วนะครับต้อง cut มาสามวันแล้วครับถ้าหลุด หกจุดห้า ยังไงก็ต้อง cut นะครับ วีคอม ขอแนวรับแนวต้านค่ะไม่แน่ใจจุด stop loss อยู่ที่เจ็ดบาทใช่ไหมตอนนี้ทุน เจ็ดจุดหนึ่ง จริงๆต้องดูนะฮะว่าวัตถุประสงค์ในการซื้อคืออะไรนะครับถ้าซื้อเพื่อถือยาวกับซื้อเพื่อเก็งกำไรมันก็จะไม่เหมือนกันนะฮะตรงนี้ถ้าหลุด หกจุดหก ก็ควรที่จะ stop loss นะครับสำหรับคนที่เข้ามาเก็งกำไร เอ็ม บี เอ ขาลงแล้วใช่ไหมทุน เจ็ดจุดเก้าหก อ่าใช่ครับผมในขึ้นย่อยถือว่าเสียทรงแล้วนะครับโอ้ตรงนี้ต้องเรียกว่าเขาหลอกสับขาได้แบบโหดมากนะฮะ กะจะขึ้นต่อนะครับไม่ถึงไฮเดิมด้วยซ้ำปรับตบตกลงมามีการเด้งขึ้นเหมือนจะไปปิดแก็บแล้วก็ตบ กดลงมาอีกนะครับก็ ถ้านับว่าเป็นไซด์เวย์ในกรอบนี้ตรงนี้ก็ถือว่าเสียทรงครับผมหลุดแนวรับยังไงก็ต้อง stop loss นะครับ เอส ซี เอ็น นะครับทุน สามจุดหนึ่ง stop loss ควรอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวดูให้นะครับ stop loss ควร ควรหลุดไปแล้วนะครับมันควรที่อยู่แถว สองจุดหกหก นะครับไม่ควรเข้าด้วยซ้ำนะฮะ สามจุดหนึ่ง นี่ถือว่าไล่ราคาเกินไปนะครับ สตาร์คทุน สี่จุดหก น่าเก็บไว้หรือควรปล่อย เดี๋ยวต้องมีแผนก่อนนะครับไม่ใช่เข้ามาแล้วแล้วก็แบบว่าเฮ้ยถ้าฉันติดฉันควรจะเก็บหรือควรที่จะปล่อยดีนะฮะเดี๋ยวดูนะครับสตาร์คตรงนี้โอ้โหยังไม่ถือว่าหลุดแนวรับนะครับอยู่ที่สี่บาทตรงนี้ผมว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับหุ้นสตาร์ค เป็นการเก็บสะสมพลังที่ ค่อนข้างยาวนานนะครับแล้วก็คำถามสุดท้ายนะครับขอแนวรับแนวต้าน เอ ดี บี นะฮะทุน ส องจุดหนึ่งหก ก็เป็นการไล่ราคานะครับ ตรงนี้ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่าเขากำลังลงมาพักแนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสาม ถ้าหลุดตรงนี้ยังไงก็ต้องคัดทิ้งส่วน เอส ซี เอ็น ผมตอบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆ เพราะว่าหุ้น ร่วงค่อนข้างเยอะนะครับ หุ้นติดสแกนน้อยก็ไม่มีอะไรนะครับคำถามส่วนใหญ่ถ้าไม่มีประเด็นอันนี้ผมจะขออนุญาตข้าม สำหรับวันนี้นะครับ ผมและช่อง Money Hero คงต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งทิ้งไว้ เพราะคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องเรานะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย